สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CABINSTAY นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวของนะครับ และของที่เราเอามารีวิวให้ทุกคนดูวันนี้ก็เป็นสินค้าจาก Cargo Container นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น Cargo Container Mega Water Jug นะครับ ขนาด สามจุดแปด ลิตรนะ เป็น อ่าเขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นถังเก็บความเย็นหรือจะเรียกว่าเป็นกระติกเป็นขวดน้ำเก็บความเย็นอะไรก็เรียกได้หมดเลยนะครับนะตัวนี้จะเป็นของที่ออกมาสักพักหนึ่งนะครับของ Cargo นะ แล้วเขาก็จะมีเคสแบบนี้ด้วยนะครับ ที่ออกมาพร้อมกันนะ ก็จะเป็นเคสของ Cargo แบบตรงรุ่น ที่ใส่กับเจ้า Mega Water Jug ตัวนี้เลย ขนาดของเจ้าตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม เซนครับ และมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ สิบหก เซน มีน้ำหนักอยู่เพียง สองจุดสาม กิโลนะครับ ก็ถือว่าน้ำหนักกำลังดีนะครับ เพราะว่าวัสดุของเขาเนี่ยเป็นสแตนเลสนะ สามศูนย์สี่ นะครับ ก็จะเก็บความเย็นได้ดีนะ เขามีสีออกมาให้เรานะได้เลือกกันอยู่ถึง สี่ สีเลยนะ ก็จะมีสีดำนะครับที่ฟุกใช้อยู่นะ มีสีเขียวนะครับ มีสีเบจนะครับ แล้วก็สีสุดท้ายคือสีเทา เคสนะครับ ก็เหมือนกัน มีสี่สีเหมือนกันนะครับ เลือกเคสแยก ไม่จำเป็นว่าต้องซื้อกระติกสีดำแล้วก็ต้องซื้ออันนี้สีดำนะ เพราะว่าเขาขายแยกกันอยู่แล้วครับ เดี๋ยวฟุกจะพามาดูรายละเอียดรอบๆของเจ้ากระติก Cargo ตัวนี้ก่อนนะ นี่ก็คือภายนอกนะครับ ทุกคนเขาก็จะมีเขียนเลย Mega Water Jug นะครับ นี่แล้วมีขนาดบอกด้วยนะครับ อันนี้คือขนาด แล้วก็มีอะไรไม่รู้ครับไปแปลเอาเองนะตรงเนี้ย นี่แล้วก็โลโก้นะครับ ตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็น powder coat นะครับเนี่ยแข็งแรงนะ ใช้แล้วไม่มีไม่มีการลอกเลยนะ นี่ฟุกใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ อ่ะค่อยๆดูนะครับ ด้านหลังก็เรียบๆแล้วเขาก็มีมีอีกนิดนึงตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะ อ่ะดูดูตูดมันก่อนตูด ที่ตูดเขาเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกคนที่สภาพที่มันเซอร์ๆอย่างนี้คือเราใช้งานจริงๆนะ ตรงนี้จะเป็นยางนะครับ กันลื่นนะ ส่วนตูดที่มันเบ้าอย่างเงี้ย มันมีเหตุผลนะ ทุกคนไม่ได้ว่าทำเบ้ามาเท่ๆนะ เอาไว้ให้เราจับนี่ เวลาจับนี้ปุ๊บ นี่นี่จับเพื่ออะไร สมมติดูนะ อ่ะสมมติเราจะเทน้ำนี่เราเทน้ำครับ แล้วก็เอามือจับนี้แล้วก็เท ถ้าสมมติว่าไอตัวตูดตรงเนี้ยมันแบนอะเราก็ต้องแบบว่าอาจจะแบบว่าประคองมันแบบว่าเพราะมันใหญ่นะ มันก็ต้องประคองแบบค่อนข้างจะลำบาก แต่พอมีขอบอย่างเงี้ยมาให้นะ ที่เขาเบ้าตูดมาเนี่ย นี่เราก็จับเทน้ำอะไรเงี้ยง่ายนะครับสำหรับคนที่ไป เทน้ำแข็งอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราใส่น้ำแข็งไว้แล้วน้ำแข็งมันละลายเราจะเทน้ำออกนะมันก็สะดวกดีนะครับก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่เขาใส่ใจนะครับแล้วตรงฝานะครับ ที่ฝาก็จะมีนี่อันนี้เป็นเป็นแบบปั๊มปั๊มลึกเข้าไปเลยนี่ Cargo Container นะครับ นี่มีแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะ แล้วก็ที่หูจับ หูจับตรงนี้เป็นสแตนเลส แล้วก็เขียน Cargo Container เท่มากนะ มือจับตรงนี้เป็นยางวัสดุเป็นยางนะครับ ตรงนี้มีความหนืดนะเนี่ยหนืด เนี่ยถ้าตั้งไว้ก็คือจะอยู่อย่างนี้เลย แต่มันมีให้ให้ให้ขันน็อตด้วยอะ แต่น็อตมันเป็นน็อต หัวอะไรไม่รู้อะเนี่ยเป็นสามอันอย่างเงี้ยมันไม่เคยไม่เคยเห็นหัวน็อตอย่างเงี้ยต้องอาจจะต้องไปหาหัวน็อตมาขันเพิ่มนะถ้าสมมติว่าใครอยากได้มันหนืดหรือว่าใช้ไปนานๆแล้วมันหลวมอะอืมตรงนี้นะครับเป็นเป็นจุกนะจุกเขาจะเปิดเปิดแบบเป็นเกลียวแล้วหมุนออกมาอย่างนี้เลยคราวนี้หมุนออกมาอย่างนี้ปุ๊บบางคนก็ไม่ชอบนะชอบแบบเปิดแล้วมันค้างอยู่ใช่ไหม แต่ดูตรงนี้ นี่ครับทุกคนอ่ะดูนี่นะ ไม่ร่วงนะ ไม่ร่วงเห็นปะ นี่ เทเสร็จแล้วก็ หมุนกิดปิด เนี่ยหมุนง่ายมาก นี่อ่ะตรงฝามีมีอันนี้เป็นเป็น โลโก้ไอ้รูปเต็นท์แล้วก็เป็นต้นสนของของเขาอะของคาโก้เนี่ยนี่สกรีนอยู่นี้ไอ้จุกเนี่ยจะเป็นเป็นยางอะคล้ายๆกับมือจับเลยตัวเนี้ย เห็นปะมันจะไม่เงามันจะเหมือนมือจับตัวนี้เลย เนี่ยคล้ายๆกันก็หมดแหละนะครับอ่ะดูข้างในกัน เวลาเปิดก็เปิดง่ายมากครับนี่ นี่เกลียวนิดนึงเพราะเกลียวเขาค่อนข้างใหญ่ นี่ เกลียวมันใหญ่พอเกลียวมันใหญ่อ่ะมันหมุนแค่นิดเดียวมันก็หลุดแล้วนะแล้วก็พอเกลียวใหญ่แล้วมันก็จะมีความแข็งแรงขึ้นนะ นี่อ่ะนี่ใต้ฝาก่อน โอ้ฝามีน้ำหนักฝาค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะครับทุกคน แปลว่าข้างในนี้มันจะเป็นตัวทำแบบว่าน่าจะเป็นตัวเสริมแบบเก็บความเย็นนะทำให้ รักษาความเย็นอุณหภูมิได้ดีนะ นี่ก็ตรงนี้เป็นยางนะครับก็มีสกรีนตามนี้ ด้านในนะครับ ก็เนี่ยเหมือนพวก กระติกทั่วไปนะครับเนี่ยมันเป็นสองชั้นนะ double wall แหละ เพราะว่า มันเก็บความเย็นเนาะ แล้วก็สามารถเก็บความร้อนได้ด้วยนะครับเวลาปิดเราก็ปล่อยไปตรงๆนะครับ ก็หมุน เป็น กระติกที่เก็บเออเป็นกระติกที่ฟุกว่ามันหมุนแบบว่าง่าย ง่ายเพราะว่าเกลียวมันใหญ่หมุนสามสองรอบก็ ก็แน่นแล้วอ่ะอืม ต่อไปนะครับก็จะเป็นเคสนะครับ เคส นี่รายละเอียดตามนี้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นแถบเวลโคนะ อันนี้เราต้องซื้อแยกนะนี่ ซื้อแยก ค่อนข้างเหนียวเลยนี่อันนี้ CABINSTAY นะครับทุกคน ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใครสนใจทักมาได้ครับ แวะขายของนิดนึง <laughs> ตรงนี้ครับเขาจะเป็นห่วงสาย tactical นะครับเนี่ยก็สามารถเกี่ยวอะไรได้เยอะแยะ ตรงนี้ เป็นแป๊ก อย่างนี้ นี่ นะครับไม่รู้เอาไว้ทำไม ไม่รู้ไว้รัดกับอะไรเหมือนกันนะครับ อาจจะรัดให้แน่นขึ้นนะเพราะแล้วตรงนี้เขาเป็นยางยืดนะเนี่ยเนี่ย เห็นปะ เหมือนพอใส่ไปแล้วมันจะรัดให้แน่นไม่รู้มันมีจุดรัดหลายอย่างมากๆอะนี่อันนี้ก็มี อีกครับเนี่ย ไม่รู้นะรัดอะไรไปอะแดปก็ใช้กันเอาเองนะครับ ส่วนในตัวนี้เขาจะเป็นตัวบุมานะมันจะเป็นนุ่มๆอะครับแล้วมีความหนาอยู่นะถ้าเราใส่กับ กระติกแล้วอ่ะมันก็จะช่วยลดอุณหภูมิจากข้างนอกนะครับ ระวางกลางแดดอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่มีเคสมันอาจจะ โดนความร้อนโดยตรงนะถ้าเรามีเคสเนี่ยมันก็ช่วยได้ทำให้อุณหภูมิ ในนี้มันเก็บได้นานยิ่งขึ้นด้วยนะครับ อ่ะส่วนที่ก้นของเขานะครับ ก็ดำมากๆ <laughs> ผมว่าใช้งานจริงๆนะเขาจะมีแหว่งนี้แหว่งนี้เพื่ออะไรนะอ่ะเดี๋ยวใส่ใส่เคสให้ทุกคนดูก่อน ปึ๊บนี่เวลาใส่ ปึ๊บ แค่นี้เลยง่ายๆอ่ะพอเราใส่เสร็จใช่ไหม นี่ รูดนะครับรูด ปื๊ด อ่ะแค่นี้เห็นไหม พอดีเป๊ะอ่ะแล้วก็ดูดูตูดมัน นี่เอาไว้ให้มือจับอย่างเงี้ยที่บอกเห็นไหม เขาถึงต้องเว้าตูดมาให้เราด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับ อ๋อจริงๆลืมบอกนะว่าไอ้ตรงขอบของเนี้ยเนี่ยมันมีสาย tactical ด้วยนะเนี่ย เนี่ยรอบเลยเอาอะไรมาเกี่ยวได้หมดเลย แล้วก็ตรงหูเนี่ย เขามีเชือกนี่สะพายนะแถมมาให้ อันนี้ตอนเราซื้อเคสนะเขาถึงแถมมาให้กับเคสนะ สายนี้นะครับจริงๆมันก็ไม่ได้ว่า อ่าได้ใช้ได้ใช้บ่อยอ่ะไม่ค่อยได้ใช้บ่อย หรือว่าถ้าส่วนตัวฟุกอะไม่ได้ใช้เลยนะตัวเนี้ย เราถอดออกของฟุกจะไม่ใช้แล้วฟุกก็จะเอารูเนี้ยมาใส่ที่หนีบน้ำแข็งนะนี่เดี๋ยวหยิบให้ดูก่อนนี่ นี่ครับปุ๊บ อย่างนี้ เนี่ย ไปหาที่หนีบน้ำแข็งเล็กๆอย่างนี้มา เสียบเสร็จแล้วครับทุกคนเนี่ยหล่อไหม แต่สายสะพายเนี่ยถ้า คนไปข้างนอกอะไรเงี้ยมันก็น่าน่าจะใช้ ใช้ได้มั้ง อ่ะ ลองสะพายดูแล้วกันนะ เนี่ยเวลาสะพายกระเป๋าก็สะพายอย่างเงี้ยนะ เนี่ย มัน มันรู้สึกว่ามันค่อนข้างมันค่อนข้างแปลก ไม่ค่อยเหมาะกับมาเอามาสะพายเท่าไหร่ เนี่ย มันไม่รู้อะเนาะความรู้สึกนะครับว่าเออน่าจะไม่ค่อยได้ใช้สายสำหรับสาย Camping นะ เพราะฉะนั้นเราถอดออกดีกว่า <laughs> ต่อไปนะครับเดี๋ยว จะ test นะครับถ้าฟุกเอาน้ำแข็งใส่ไว้นะจะสามารถเก็บน้ำแข็งนะไว้ได้นานสูงสุดกี่วันนะครับเดี๋ยวไปดูผลทดสอบกันครับ
การทดสอบนะครับฟุกจะเอาน้ำแข็งใส่ไว้ในถังให้เต็มแบบนี้ แล้วเริ่มจับเวลานะครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงนะเดี๋ยวพอครบยี่สิบสี่ชั่วโมงจะพามาดูอีกทีครับแต่เดี๋ยวฟุกจะใส่เคสของเขาไว้ด้วยนะครับจะได้เก็บอุณหภูมิได้ดียิ่งขึ้นนะ ตอนนี้ผ่านมาแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นเวลาเที่ยงตรงเหมือนเดิมนะครับอุณหภูมิภายนอกที่ฟุกวางไว้อยู่นะอยู่ที่ สามสิบสองจุดแปด องศานะเราไปดูน้ำแข็งในถังกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างจะเห็นว่าน้ำแข็งอ่ะลงไปเหลือประมาณแปดส่วนสิบนะฟุกจะเทียบเป็นสิบส่วนแล้วกันเนาะจะได้เข้าใจง่ายขึ้น ถือว่าลดลงไปน้อยมากๆเลยนะครับยังเหลือน้ำแข็งอีกเยอะเลย เดี๋ยวเราทิ้งเอาไว้ต่อครับพอครบสี่สิบแปดชั่วโมงหรือสองวันเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีและก็มาถึงวันที่สองแล้วนะครับผ่านมาแล้วสี่สิบแปดชั่วโมง อุณหภูมิที่วางอยู่ด้านนอกเหมือนเดิม สามสิบสองจุดแปด องศานะครับ เรามาดูน้ำแข็งในกระติกกันนะ และนี่ก็คือน้ำแข็งที่เหลืออยู่นะครับเทียบเป็นสัดส่วนจะอยู่ที่ประมาณหกส่วนสิบของในถังนะ ก็ยังเยอะอยู่นะครับเพราะว่านี่ผ่านมาสองวันแล้วนะ ยังไม่จบครับเดี๋ยวเราทิ้งไว้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในวันที่สามหรือว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมงครับ มาครับเดินทางเข้าสู่วันที่สามนะผ่านมาแล้วเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเก้า องศานะที่หน้าบ้านของฟุกเนี่ยเวลาเดิมครับตอนเที่ยงมาดูน้ำแข็งในถังกันน้ำแข็งก็จะเหลือประมาณ สามถึงสี่ ส่วนสิบของถังนะครับแล้วก็มีน้ำละลายอยู่เดี๋ยวฟุกไปเอาน้ำเททิ้งก่อนเดี๋ยวเรามาดูน้ำแข็งอีกทีหนึ่งหลังจากที่เอาน้ำออกแล้วนะครับเราก็จะเห็นน้ำแข็งอยู่ ค่อนข้างเยอะอยู่นะก็ตามที่ฟุกกะไว้เมื่อกี้แหละสามส่วนสิบหรือสี่ส่วนสิบของถังนะครับ แต่ยังไม่จบครับเดี๋ยวเราทิ้งไว้อีกหนึ่งวันแล้วกันนะเข้ามาถึงวันที่สี่แล้วครับอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบจุดสี่ องศาเวลาเดิมตอนเที่ยงนะ เราไปดูน้ำแข็งในกระติกกันว่าจะเหลือน้ำแข็งให้เราเอาไว้ทานหรือเปล่าเปิดออกมาแล้วน้ำแข็งที่เหลือก็เหลืออยู่ประมาณหนึ่งส่วนสิบของถังนะครับแล้วก็มีน้ำละลายอยู่เดี๋ยวฟุกไปเอาน้ำออกก่อนเดี๋ยวมาดูน้ำแข็งจริงๆอีกทีนึงว่าเหลือเท่าไหร่เอาน้ำออกแล้วก็เหลือประมาณหนึ่งส่วนสิบอย่างที่บอกนะครับก็ถือว่าจบการทดสอบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคน เก้าสิบหกชั่วโมงหรือว่าสี่วันครับ
ก็เมื่อกี้ก็ดูผลทดสอบกันไปแล้วนะครับก็เก็บความเย็นนะที่ฟุกทดสอบก็ได้สี่วันนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยาวนานมากๆนะครับแต่ถ้าในสเปคที่เขาระบุมาคือเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะ เจ็ดสิบสองชั่วโมงก็สามวันนะอาจจะเป็นการใช้งานจริงๆนะออกมากลางแจ้งและเปิดปิดบ่อยๆอาจจะได้สามวันนะครับแล้วถ้าเราเก็บความร้อนอะ ฟุกยังไม่เคย test เก็บความร้อนนะ แต่ในสเปคเขาบอกว่าเก็บความร้อนได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงนะครับ เก็บความร้อนอาจจะใช้เวลาในการเก็บอุณหภูมิเนี่ยได้น้อยกว่าความเย็นนะ ความเย็นจะเก็บได้ดีกว่านะครับ สำหรับ Cargo Container Mega Water Jug ตัวนี้นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็เคสเนี่ยนะครับซื้อแยกนะอยู่ที่ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รวมๆกันแล้วนะครับ อันนี้ก็ ทั้งเคสทั้ง กระติกนะก็ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับ สำหรับการใช้งานนะครับที่ฟุกใช้มานะครับ ใช้จริงแล้วก็ ใช้มาแล้วเกือบทุกทริปนะตั้งแต่ซื้อมานะครับ บอกเลยว่า ตัวนี้ดีมาก ฟุกจะทำน้ำแข็งจากที่บ้านนะครับ นะ แล้วก็ใส่มานะครับ เที่ยว อ่าหนึ่งคืนเนี่ยคือกลับบ้านยังมีน้ำแข็งไปกินต่อที่บ้านได้เลยนะ ยังไม่หมดนะครับ หรือว่าบางครั้งไปสองคืนนะครับ น้ำแข็งไม่ทันละลายบอกตรงๆ แต่เราใช้หมดก่อน เพราะฉะนั้นนะ ถ้าใครจะหากระติกหนึ่งใบที่เอาไว้เก็บน้ำแข็งไป Camping โดยเฉพาะวางตากลงตากแดดอะไรอย่างเงี้ยได้เต็มที่น้ำแข็ง นี่บอกเลยละลายช้ามากๆ ก็แนะนำเลยครับกับ อ่า กระติกเก็บความเย็น Mega Water Jug ขนาด สามจุดแปด ลิตรนะครับ ใช้งานได้เหลือๆนะครับ ใครสนใจก็มีขายอยู่ที่ร้าน แคมป์วัน เอ็น อาร์ นะครับ จะเป็นแคมป์วันสาขาหนองแขม แคมป์วันสาขาราชพฤกษ์นะครับ แล้วก็มีตัวแทนจำหน่าย อีกเยอะแยะมากมายนะครับ หรือถ้าใครสะดวกซื้อออนไลน์ก็เดี๋ยวฟุกจะทิ้งพิกัดไว้อยู่ที่ ด้านมุมของ คำว่าผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะครับนะก็จะเป็นลิงก์ของแอป Shopee นะครับ ก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้นะครับ โอเคก็ฝากคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง CABIN STAY ด้วยนะครับ เดี๋ยวหาของ Cargo Container มารีวิวให้คนดูอีกนะครับ ในอนาคตต่อๆไปถ้ามีของชิ้นใหม่ๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย